อุ้ยอุ้ยอุ้ยสกึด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 นี่นี่ตันโอ้โหตันสองตันสาม ตันสามตันสี่ตันห้า ยังไงล่ะชิคเด้เทียนตายโดนตัน <laughs> เออ ข้อนี้ ผมว่ามันโอ้โห combo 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 อันดับสองประเทศอาเรน นี่อันดับสองประเทศไทย
ขั้นเทพเว็บซื้อขายไอดีเกมมือถือยอดนิยม by แอดมินเต้ยสะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่คู่กับคอเกมมือถือมาเนิ่นนาน ใครสนใจแวะเข้าไปชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม
ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นตัวละครที่โลกลืมไปแล้วเพราะว่ามันโดน nerf มานะมึงจะกระซิบทำไมนอนอลิสน้อยเฮ้ยท่านผู้ชมฝั่งเราเนี่ยมันโอ้โหเอเลนเอเลนยศระดับประเทศนะเนี่ยท่านผู้ชมไม่แน่ใจว่าเขาระดับไหนประเทศเว้ยโอเคแล้วก็เพนนะฮะเพนระดับภูมิภาคโอ้โห ชนะแน่นอนเกมนี้บอกเลยชนะเลสโกเลสโก โอเคครับผมอ่าวันนี้ผมจะเล่นเป็นอลิสสายกระสุนเลเซอร์ด้วยนะฮะบอกเลยว่าของ sup อันนี้เนี่ยเหมาะกับอลิสมากๆนะครับผมเอนโซประเทศเฮ้ยใช่หรอเอ้ยเอนโซประเทศ จริงเหรอ จริงเหรอครับ <laughs> เอาแล้วคอนเทนต์ผมมาแล้วลิกเตอร์ roam นะท่านผู้ชมในเกมนี้เนี่ยต้องอยู่ขวาแน่นอนไม่ขวาก็ซ้าย ผมวิ่งดูดูซ้ายก่อนเอ้ยนั่นไงมาแล้วระวัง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  ลิกเตอร์ตัวจริงต้องเล่นแบบนี้นะฮะไม่งัดแม่งไม่ใช่ลิกเตอร์เว้ย <laughs> โอเคลุยไปช่วยเพื่อนตอริมโดนแล้วเวเลสปึ๊บ ยิงอยู่ยิงอยู่เอากูเอาอะไรไปยิงวะเนี่ย <laughs> คาถาพิฆาตยิงเข้าไปน้องคาถานอนคาถานอน ลุยฮะลุยฮะบอกเลยว่าอลิสโดน nerf มามันยังเล่นได้หรือเปล่าหลายคนสงสัยมากเลยนะท่านผู้ชมนี่ข้อนี้ ผมว่ามันโอ้โห combo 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 ตายเองไหมเนี่ยตายเองไหมครับเพื่อนเออเพื่อลาก่อยเดี๋ยวจองวัดให้ เดี๋ยวจองวัดให้ เวเลสยิงสลิมยิงผมยิงอยู่ <laughs> ยิงช่วยต่างคนต่างจะ <laughs> แลดมาแลดมาเออเพื่อนเราตายสังเวยไปหนึ่งต้นเกมพูดผิดเว้ยไม่ใช่ลิกเตอร์ roam แต่เป็นเวเลส roam sorry sorry โอเคฮะไม่ว่ากันเนาะ <laughs> ไม่ว่ากันเนอะ ขออภัยจริงๆผมไม่มี mana เล่นแล้วว่ะท่านผู้ชมท่านผู้เพื่อนๆทั้งหลาย ขอกลับบ้านเมืองนอนเฮ้ยมันเห็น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  กลับตรงนี้ก็ได้ดูดคลิปดูดคลิป เออสดชื่น สดชื่นโอ้ยเนาะไม่ไงอันนี้ไหม หัวม่วงนี่ไหมมันยังไงเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยฮะมันเป็นยังไงเออดึกสตันไปครับผมดึกสตันไปฮะภาษาอีสานวันนี้ขอเสนอคำว่าดึกครับผมดึกไม่ใช่กลางคืนนะฮะไม่ใช่กลางดึกแต่อย่างใดแต่เป็นการขว้างนะครับผมการเคลี้ยงนี่เออเจ็บ กลับบ้านท่านผู้ชมโอ้โหผมไม่ได้กลับบ้านเลยฮะช็อตนี้โอ้เสียบังกรด้วยเสียกิ้งกือไปโอเคครับผมมากระสุนเลเซอร์ของเรา บอกเลยว่าทำทำคุณประโยชน์ดีมากๆเลยฮะสำหรับอลิสมันยิงแล้วมัน slow ด้วยนะท่านผู้ชม อุ้ย เออฮือจะเจอบัดเจอบัดจะกือตายไปซะพ่อใหญ่เอ้ยอุ้ยลำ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 ปะพำลำปะพา มีใครช่วยเรา มาช่วยสักคนหน่อย มาช่วยสักคนหน่อยสิอุ้ยมาแล้ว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 ลุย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 ปุยละปุลละปุลละปุล ไม่ทันโอเคครับผม ก็ได้ ต่อให้ก่อนผมว่าอลิสเนี่ย late game มันยังโหดอยู่ดีนะท่านผู้ชมแต่ว่า เกมเนี้ยฝั่งตรงข้ามผมว่าเหมาะเลยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นเวเลสป่าเอ้ยเวเลสป่าอะไรเวเลส roam เออ เอ้ยเจอเนี่ยการโยน stun แบบ สามพันยี่สิบ ฮะซึ่งเวเลส roam เนี่ยผมว่า มันเป็นตัวที่อลิสเนี่ยสู้ได้นะครับผมอุ้ยเอาให้ตายเจ้าหุ้ยอู้ หน่อยเดียวนึงพ่อใหญ่เอ้ยพูดไปแล้ว ได้ปะเนี่ยโอ้เราไม่ได้ด้วยออกมาออกมาออกมาเอนโซมาแล้วเอนโซมาแล้วเอเลนเราบอกว่าเอนโซระดับประเทศเลยฮะ โอ้ วิ่งตรงก็ตายสิครับผมอยู่อะไรละฮะ flicker มีก็ใช้ไปดิพ่อใหญ่ <laughs> เพื่อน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 ถอยมาโอ้ mana หมดอย่างไวเลยฮะ mana หมดแบบโคตรไว โคตรไวจวดๆโอ้โหใส่สุดใส่สุด ยังได้อยู่นะยื้ออยู่นะ ดึงเวเลสมาโอ้ผมไม่มี stun ขัดไฮยาเตะเลยวะ สลิม ไม่ได้แล้วแต่เพื่อนมาอยู่นะ โอ้ โห วิ่ง เวเลสอ้อมเวเลสอ้อม <laughs> มันโดดเข้ามาเออ เห็นอยู่เห็นอยู่สลิมฝากเก็บงานด้วยครับพี่เรียบร้อยฮะโอเคยินต่อไป Frosty Revenge นะครับผมบอกเลยว่าความ slow นี่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามหนาวเหน็บแน่นอนฮะ <laughs> มาอีกแล้วเออยังไงมาแก๊งมันทำไมมันชอบเลนนี้จังเลยวะเนี่ยเฮ้ยมันมาเลนนี้แบบสี่ห้าคนหลายรอบแล้วเนี่ย ระวัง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 ยังไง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 อะจื้อมาช่วยหน่อยฮะ บนโดนบนเล่นอยู่บนเล่นอยู่ อุ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมพุ่งแบบเนี้ย <laughs> เอ็ดโซประเทศจริงปะเนี่ย <laughs> ทำไมพุ่งหน้าอย่างนั้นเฮ้ย หรือคิดว่าเกี่ยวโดนเหรอเมื่อกี้ว่ามันลงไปหาสลิมน้อยผมแล้ววะเฮ้ยไม่ไปไม่ไป เขาเวท ล้าว เป็นไงล่ะท่านผู้ชมโอ้ย โอ้โหโอ้ย เอากระสุนเลเซอร์ไปแดกวิวตุ๊บแปดร้อยอ่ะเป็นไงอ่ะ damage อลิส <laughs> damage อลิสอ่ะดอกก็แปดร้อยโอ้ยโอ้ย โอ้ไม่ได้ว่ะโอ้ต้องปล่อยแล้วฮะโอ้โหโซนหลังจัดๆเพื่อนนาย no no วกูโคตรสวยเลยช็อตนี้เพื่อนใส่ใส่มันเข้าไปอื้อหือปันตีกันนะฮันหมอลำสดเดียอืมจังไหนมันเป็ดจัง เรามีบัฟแด เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วล่ะ ตั้งแต่เปลี่ยนเน็ตมานี้ไม่ได้เลยนะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมากลับมาสักกับ ท่านผู้ชมฮะผมอยากจะบอกว่าผมเปลี่ยนเน็ตมานะท่านผู้ชม <laughs> ลุยเออเดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันเดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันตอนนี้ตีกันหน้าฮานหมอลำอยู่ฮะหน้าฮานหมอลำครับผม แรด โอ้โหไม่ทัน เฮ้ยออกออกออกคิกซี่ คิกซี่ผมโอ้ยผมไม่มีนะคิกซี่คิกซี่มาอย่าสวนโอ้ยคิกผมตายแล้ว bye bye คิกซี่โอ้โห sorry ผมไม่มี mana ช่วยโอ้ โลกเลยกูอ๋อไม่น่า flicker เลย <laughs> ลกไปหมดเลยเน็ตหลุดทีเดียวลกผมอยากจะบอกว่าผมเปลี่ยนจากค่ายตัวที มาค่ายตัวออ่างครับ <laughs> ออ่างแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับผมเน็ตไหลมากบ่อยมากซึ่งผมโทรไปหาช่างเรียบร้อยแล้วฮะ <laughs> ต้องรอช่างมาอีกโอ้ย เนี่ยมันเป็น ตัวไหลแล้วมันก็มาท่านผู้ชมมันเหมือนมัน หลุดแบบวิเดียวแล้วมันก็มา ไม่รู้ว่าจะหลุดทำไมหลุดแค่เนี้ย เออมันทำให้แพ้ได้นะเนี่ยเจอช็อตแบบนี้บ่อยๆเนี่ยเอาละครับผมจบช่วง just for บ่นไปฮะถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อลิสตัวน้อยด้วยนะครับผมเออโอเคแล้วก็ตอนนี้ผมเล่นอีกเกมหนึ่งอยู่นะฮะชื่อเกมว่า Guardian Tale นะฮะอันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะผมเล่นแล้วมันสนุกไว้ โอ้โหโอ้โหต้องออกแล้วครับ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 เออ อ่านะครับผมซึ่งผมอยากจะรู้ว่าถ้าผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมนั้นไปเนี่ยจะมีคนดูหรือเปล่านะ <laughs> เออชาว RoV ส่วนมากเล่นเกมนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่าอันนี้ถามเผื่อๆโยนหินถามทางไว้ฮะโอเคถ้าอยากดูก็ผมจะทำให้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมเล่นไปไกลมากแล้วนะตัวละครก็มีเยอะมากฮะลุย ลุย อืมมาช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็ช่วยกันตอบด้วยนะครับผม ลุยไปกันต่อฮะเล่นแต่ RoV มันก็เบื่อเนาะบางที หาอะไรอื่นๆเล่นบ้างเออสวยงามจริงๆช็อตนี้ บอกแล้วเฮ้ยมายังไงเนี่ย มายังไงเนี่ยมายังไงเนี่ยมันหนึ่งห้านะเนี่ยเออหนึ่งห้านะไอ้หนุ่ม <laughs> ลุย ต้องได้ต้องได้กาลิมนายต้องหอกแม่นๆแล้วโอ้ยโดนอุ้ยแม่นจริงจุ้ยเสียอ่าเสีย ulti ไปแล้วนะครับ หรือว่าแรดจะไม่มี ulti ในการพุ่ง ทำ damage โอ้ยเอ็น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 อุ้ยเออเฮ้ยเออเฮ้ยเออเฮ้ย stun เอาลำแสงเลเซอร์ไปกินเออ แปดร้อยโอ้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 ยคนนี้อุ้ย ไม่มีใครขัดมันเลยล่ะ ผมก็โว้วว้าวว้าวว้าวทำไมห้าวจังเนี่ยเออ ทำไมแบบ วิ่งมาทีละคนวะฝั่งตรงข้าม <laughs> เอาจริงนะชอบวิ่งมาทีละคนเออมันแพ้ได้นะพ่อหนุ่มทำแบบนี้เนี่ยโยนไปครับผมเอ้าโดนด้วยเอาละครับผมอลิสผมเริ่มแผงฤทธิ์นะ ulti เราโดน nerf ไปนะท่านผู้ชมแบบว่า อุ้ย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 โอเคถอยดีกว่ามั้งไม่มี mana โอเคครับ ช่วยเพื่อนนิดนึงถอยมาถอยมาถอยมาอย่าสวนนะอย่าสวนเฮ้ยเพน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 จะไป ทำไมออกตรงนั้นวะเนี่ย <laughs> ไปแล้วซึ่ง ulti แบบใหม่เนี่ยเราต้องวางวงให้โดนเท่านั้นฝั่งตรงข้ามถึงจะใบ้นะครับผมคนที่วิ่งมาเหยียบวงที่หลังนะฮะจะไม่ติดใบ้แล้ว โอเค เออปึ๊บ ในป้อมเลยนะในป้อมเลยนะ ในป้อมเลยนะกระสุนเลเซอร์ไปอุ้ย อุ้ยทีเดียวทีเดียวทีเดียวมันไม่ตายละ <laughs> บ้าที่สุด Holy shit man ไม่เอาหน้าทำไมไม่ตายเนี่ยเลือดเลือดดำขนาดนั้น damage ผมมันเบาวิวขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆก็เบานะกูเป็นอลิสนี่หว่าลุยต่อครับผมบอกเลยว่า ulti ของเราก็ late game ก็ยังได้อยู่นะท่านผู้ชมเพราะว่ามัน slow หนักเหมือนเดิมนะคนที่วิ่งมาเหยียบเนี่ยจะติดแค่ slow นะครับผมอ่าเหยียบทีหลังนะแต่ว่าอ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยสกึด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 นี่นี่ตันโอ้โหตันสองตันสาม ตันสามตันสี่ตันห้า ยังไงล่ะชิคเด้ โยดดักไกลไกล <laughs> ดักไกลเกิน <laughs> โอเคเพื่อนช่วยอยู่ฮะเกือบตายเกือบด้องอุ้ยสลิมแล้วเอาจัด จวดมากเพื่อนโอ้โหจวดคักๆ ทำไมสลิมมันเก่งจังเลยเนี่ย <laughs> สลิมเก่งหรือเราเก่งพูดแล้วอุ้ย อุ้ย อืม slow down slow down ไปแล้วเพื่อน เพื่อน พวกผมจะไปช่วยคุณยังไงเนี่ย ได้ปะนั่นกูคุณแล้วได้ ออกมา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 ด่วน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 ฝั่งตรงข้ามเริ่มเกิดแล้วกระสุนเลเซอร์ผมพร้อมฮะท่านผู้ชมกระสุนเลเซอร์บอกเลยว่ามันเป็นของ sup ที่ cooldown น้อยสุดแล้วนะ ถอย ถอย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 พอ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 ไม่มีเลือดไม่มี mana ครับ ไปดักสเลคองครับผม เอา เดี๋ยวนะ <laughs> ชวนถอยแล้วทำไมไปแบบนั้นเนี่ยคิกซี่วิลากว่ะช็อตนี้ วิได้นะเนี่ย ได้นะเนี่ย เอายังไงล่ะอ่าฮะกระสุนเลเซอร์ยี่สิบแปดวิอะ cooldown โคตรไวเอ้าเอ้ายังไงยังไงเราพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มหัวขาวได้ยินข่าวว่าหัวงอกเลยฮะ ได้ยินข่าวว่าหัวงอกเลยฮะอ้าวเรียบร้อย สลิมผมอุ้ยสลิมมันดูตีช้าๆเนาะเฮ้ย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 ยาเฮ้ยยาเฮ้ยยาปั๊บ ตี <laughs> ยืนอลิสแบบยืนตีธรรมดาแบบไม่มี mana ช่วยเพื่อน <laughs> โอ้โห โอเคครับผมไป ให้กูรีสักทีเถอะเออไปเลยลดเกราะให้ ลดเกราะเวทนั่นเองป้าบเล่นอลิสนี้ผมขยะแขยงตัวเดียวนะคือช้างนะครับผม ตัวอื่นบอกว่าเลยว่าได้หมดตัวไหนก็มาดีครับยกเว้นช้างไม่เอาไม่เอาช้างไม่เอาช้างเฮ้ย ได้นะเนี่ย ulti เราไวมากนะ ข้อดีของอลิสคือ late game ulti มันไวนี่แหละท่านผู้ชม สิบแปดวิจิ๊กจุ๊ย ตัดเอ้ยหลังโอ้แย่โอ้โคตรแย่โดนโอ้โหโดนปิดหลัง สลิมไม่อยู่โอ้ตายเถอะครับ เออไม่นะสลิมสลิมตี ตี ตีเอเลนเยเกอร์เออสลิมตี ตีตีเข้าไป ตีทำไมสลิมดูตีช้าๆวะ จริงไหมท่านผู้ชมเนี่ยมันมันมันดูช้าแปลกๆเนาะ โอเคหรือสลิมเราไม่ได้ใส่สปิริตมาเหรอฮะใส่ assassinate มาปะเนี่ย <laughs> แต่แรงมากแต่ว่าช้ามากๆอู้ผมรู้ละ ออกของตีไวชิ้นเดียวโอเคครับผมไปช่วยสลิมกันเถอะ สลิมเราโคตรเน้นแรงว่ะ คนจริงว่ะสลิมคนนี้ แรงแรงมากแรงมากแต่ตีช้า <laughs> ตัดปั๊บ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 ให้ไวให้มันหลุดโลกเออ จริงๆน่าจะให้ mage นะ <laughs> โอเคแต่ตัดไปเลยฮะ ตัดทรัพยากรอุ้ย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 ระวังระวังระวัง ช่วยอยู่นะช่วยอยู่นะ ช่วย โอ้ยทำไมวิ่งไปตรงนั้นเนี่ย ยับยับอือกระสุนเลเซอร์ไปเออ เรียบร้อย stun ไม่โดนอุ้ยเพนเข้าเพนเข้าแล้วโอ้ยเพนตายเพนตาย โดนตัน <laughs> เออ ยังไงล่ะครับพี่เออไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินเจอพลังอลิสเข้าไปตอนนี้ ลิกเตอร์ไม่เข้าไฟเลยฮะลิกเตอร์แยกดัน ตีสลิม เพื่อนเราได้มังกรมาแล้วนี่หว่าท่านผู้ชมลืมดูไปเลยฮะ สลิมมีไข่ บอกเลยว่าสลิมมีไข่สลิมเป็นตัวผู้นะฮะเลยมีไข่นะครับผมเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยในความเป็นจริงสลิมอาจจะเป็นตัวเมียก็ได้นะใครจะรู้ <laughs> ตัวเมียตัวเมียหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหม ยังไง ปิ้วโอ้ไม่โดนว่ะเออแต่ช่วยอยู่ ยังไง ยัง ยังยืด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 ทำไมจะตายไปทีละคนสองคนวะเนี่ยเออ ทีเดียว สลิมนี้สลิมนี้สลิมน้อยอุ้ยมาเยอะมากซาโลดาวซาโลสลิมกูตายไปแล้วครับ สลิมสลิมระวังเอ้าหมัด อาเลน อาเลน โอ้จะตายแล้วเหรอ อือหือ มัวแต่กันสลิม ขอโทษ ขอโทษโอ้โหนั่นไงโอ้โห ไม่เห็นจะมากันให้เลยอลิสเอ้ยเพื่อนผมกันสลิมอยู่เมื่อกี้ sorry โดนแลไถ่มาตรงนี้ด้วย เฮ้ยจะปั๊บ ยังไงไม่ต้องกลับผมโอ้โห โคตรดีโคตรดีเหรอมันเป็นการโยนแบบสามพันสิบแปดบอกแล้ว ยังไง ยังไง เอาละฮะท่านผู้ชม assist ยังยี่สิบสามตัวแล้วฮะ mage ตีป้อมมาเห็นปะ mage กับ support ตีป้อมเคยเห็นไหมเนี่ยเคยเห็นไหมเนี่ยเคยแต่โอ้โหแล้วอะไรมา <laughs> tie-in เหรอ tie-in ในคลิปเหรอฮะนะ tie-in ในคลิปเหรอฮะ อืม มีคนนะมีคนนะ มีคนนะ มีคนนะสวย stun บวกยก เออโหอุ้ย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  slow down ช่วยอยู่กู้ไม่ทันกรูกรูวับวับปิ้วโป๊ะเขาให้นี่ไงเป็นการโยนแบบ ไม่มีทางคาดคิดได้เลยสำหรับฝั่งตรงข้ามว่าผมจะโยนแบบนี้นะฮะ <laughs> มันเป็นการโยนที่ผมเท่านั้นที่จะรู้รู้ ที่จะรู้นั่นไงเห็นไหมโดนอีกแล้วโอ้โห นี่มันการโยนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปครับผมจบกันเถิด ลิกเตอร์ นี่เห็นมาโดนดักนี่ การโยนแบบ สามพันสิบแปด บอกแล้วแรดเอาอีกแล้วเหรอเมื่อกี้นายก็แบบนี้นะเมื่อกี้นายก็แบบนี้รอบนึงพึบพึบเออเฮือเรียบร้อยครับผมบาย <laughs> โคตรดีอะท่านผู้ชมอลิส late game ฮะเออเฮือ รู้สึกเกมนี้จะได้ออกของครบด้วยนะเนี่ยนานๆทีจะได้ออกของครบเครครับมาดูสกอร์กันดีกว่านะเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ นี่พลังนอนเต้นเต้นน่ารักมากดุกดิกดุกดิกโอเคครับผมอลิสดุกดิกน้อยๆของเราฮะ ดูสกอร์กันดีกว่า สิบสองจุดหก นะครับ เจมโควิดอันนี้เอนโซนะฮะ ก็ไม่ใช่ระดับประเทศเฮ้ย แต่นี่ระดับประเทศของจริงนะผู้ชม อันดับสองประเทศอาเรน นี่อันดับสองประเทศไทย เฮ้ย โอเคครับผมอ่ะก็เข้มพอสมควรนะฮะ <laughs> แต่ผมเข้มกว่านี่ขิงไปหนึ่งดอกโอเคครับผมอ่าสลิมสกอร์เท่าเราเลยนี่หว่าแต่เราได้ เอ็ม วี พี ฮะ เราน่าจะตายน้อยแล้วก็ assist เยอะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีการเล่นอาริสน้อยหอยสังนะครับผมตัวแปลกๆอีกตัวนะฮะที่เรียกว่าตก meta ไปแล้วนะเพราะว่าน้องก็โดน nerf ไปนะครับผมแต่ว่าถามว่ายังหยิบมาเล่นได้ไหมหยิบได้อยู่นะฮะสามารถชนได้หลายตัวอยู่แต่ เน้นว่ามันจะเก่ง late game เนาะสำหรับอลิสใน patch นี้นะฮะต้นเกมมันจะเริ่มแบบเล่นยากกว่าเมื่อก่อนละเมื่อก่อนคือเล่นง่ายมากต้นเกมกลางเกม late game แต่เดี๋ยวนี้ก็อย่างที่รู้นะฮะการที่ฝั่งตรงข้ามมาเหยียบในวงเราทีหลังแล้วแบบไม่ใบ้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ <laughs> มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะมันเหมือนความเก่งมันหายไปประมาณครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเออท่านผู้ชมโอเคนะฮะแต่ก็ยังเล่นได้นะแต่ต้องรอ late หน่อยให้ ulti เราแบบ cooldown เยอะๆไวๆโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืม subscribe แชร์ แล้วเจอกันบ๊ายบาย